งั้นถามถึงฉากจูบหน่อย อ่ะคำถามแรกกี่เทค
ต้องถามว่ากี่คัดก่อน
เออ เออ มันหลายคัดมาก
อ๋อมันหลาย
มันหลายคัดมาก แต่มันจูบนานนะครั้งหนึ่งอะจูบเป็นนาทีเลยนะ
ใช่จูบนาน เออ
หายใจลดกันอย่างนั้นแหละ
อืม
จริงป่ะ
จริง
เขามีโอกาสพัฒนาเป็นคู่จริงไหมแม่
อ่ะเดี๋ยวเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายให้แม่ค่ะลูกอุ้ยเห็นดวงอุ้มแล้วก็ มีโอกาสนะมีโอกาสนะ
โอ้
になってしまえばきっとこの
เฮ้ยทำไมเหมือนจริงอ่ะ
ก็
เป็นแบบ
จอสามมิติ
หรอ
เป็น วี อาร์
ไปสัมผัสแบบมันจะเป็นสัมผัสจริง
เออไปเชื่ออ้าวเฮียกูนั่งผิด
เฮ้ย
มีเสียงมีเสียงน่ากลัวน่ากลัว
อันนี้ซีนไหนเนี่ย
มีซีนเล่นกีตาร์ด้วยหรอ
ซีนเนี่ยคอนเสิร์ตไง อี พี ห้าที่เขาร้องเพลงอยู
เอาหร่อแค่เพื่อนหรือมา
มาแค่ อ่ะลอง
แค่เพื่อน
มาไม่แค่
แค่
โด
โด
เร
โดมา โดที่โดไม่ใช่เลค่ะ
ให้เขาลองให้ฟังไหมล่ะ
อ่า
เออเออเอออ่ะไหนลองดูค่ะ
ตอนนั้นจะไม่มีใครทักผมจริงหรอว่าทำไมผมเล่นอย่างนี้ แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้น
ที่เธอเป็นอย่างฉันที่เธอเป็นอยู่
ที่เธอทำกับฉัน ที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่นๆ
เออรู้ไหมเธอ
รู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นหวั่นเอาเธอเธอไม่คิดแบบฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันนะเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
วันวัน อยากมีบ้างจะ
มึงเราไม่ต้องถ่ายหรอกๆละ
จะแค่เพื่อนแค่พี่หรือแค่เยี่ยอะไรก็อยากมีอยากมีบ้างเถอะ
วันนี้เรามาทำอะไร
ฮะ
วันนี้เราถ่ายอะไร
มาดูมึงถ่ายรายการมึงถ่ายไปเลย
มึงไปไหนอะ
มึงไอ้กูมาเป็นตากล้อง
เอาเลยล็อกล็อกมาเลย
อ่ะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีโอมณนนัท์
สวัสดี
บสวัสดี
นะ
ครับ สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะโอ้
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ
OhmNon พัดและปานจากแค่เพื่อนครับเพื่อน
ครับสวัสดีครับ
ทำไมเขาต้องนั่งใกล้กันขนาดนั้น
เขาเป็นเพื่อนกันเขานั่งใกล้กันดีเอ
อ๋อ
อไหนๆก็เออยังไม่ได้มา react เนาะแต่เออมารายการนี้แทนก็ถามเกี่ยวกับซีรีส์หน่อย
ครับ
ครับผม
เคยพูดถึงฉากฉากจูบที่ไหนบ้างหรือยัง
ยัง
ยังครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ยัง ยังไม่เคยพูดที่ไหนเลย
งั้นถามถึงฉากจูบหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นอะไรอ่ะ
ฉากจูบอ่ะมันแบบคือมันไม่ได้เป็นจูบอ่ะมันเป็นแบบอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใคร
จูบอะ
เอางี้ดีกว่า
ได้กินอ่ะมันโหยหาความรักแบบโอ๊ยมัน
แบบ
อะไรกันมึงถามว่า
เออมันรู้สึกอ่ะ
พยายามจับใจความอยู่นะ
อันนี้อันนี้คือสรุปอะทั้งหมดคือจะถามพวกผม
จะถามว่าอะไรใช่ไหมมันหลายพันคำถามมากเลยอ่ะถามไปก่อนเลยตอน
โอเค
อ่ะผมยิงคำถามก่อน
แรก
ตอนดูรู้สึกยังไงกัน
โอ๊ย
เสี่ยวสุด
กูอย่างเงี้ยค่ะดูพอดูปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยดราม่าแล้วพอดูปุ๊บพอจูบจูบปุ๊บก็แบบโอ๊ยพอจูบปุ๊บก็
เออจริงเป็นอย่างนี้จริง
แต่ที่ตาเปิดในหัวคือมีแต่คำว่าอีเหี้ยแบบมึงเหมือนกดปุ่มยอยักษ์
เออ
เห็นเห็นเห็น
ยาวไปเรื่อยๆอ่ะอี
เออ
เห็นเห็นในทวิตเตอร์อยู่
เออ
อ๋อ
ทำไมตอนนั้นณนนท์ไม่ร้องไห้โฮออกมาเลยหลังจากจูบเสร็จ
ร้องจริงๆร้อง จริงๆมันมันเศร้าตั้งแต่ระหว่างจูบด้วยซ้ำอะ
เฮ้ยจริงเห
มัน
จริง
รอ
ดีใจก็ดีใจแต่เศร้าก็เศร้าใช่ไหม
ใช่ มันมันคือตอนตอนนั้นที่เล่นคือตอนนั้นรู้สึกว่า เออ กูรักมึงแหละ แล้ว
แต่งทุกอย่างรอบตัว
ก็ขอขอเออ ขอมีความสุขแค่ณ moment นี้อะ
คือพัดอะพอจูบเสร็จปุ๊บว่าคือดีใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่คนคนนี้ก็คือ
เออ มันมันรู้สึกว่ามันได้แค่นี้อะ
อ่ะคำถามแรกกี่เทค
ต้องถามว่ากี่
เออ
cut ก่อน
เออ มันหลาย cut มาก
อ๋อมันหลายมันหลาย
มันหลาย cut มาก
ใช่
มุมด้วยปะ
ใช่หลาย cut จริงแต่ว่าในแต่ละ cut อะอย่างมากจะไม่เล่น take เยอะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่
อืม
real ที่เราเล่นออกมา
อืม
อืม
จริงๆ
เราไม่ได้รู้สึกอนาจารเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันคือความมันเป็นจูบที่เป็นความรักเลยอ่ะสำหรับฉันฉันรู้สึกมันเป็นมันเป็นจูบที่ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเหมือนคนรักกันจริงๆที่แบบแล้วก็แบบ
อืม
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ฮะ เคย ดู เคยดู เออมีหนังฮอลลีวูดก็ทำแบบนี้เยอะเออความรู้สึกแรกที่รู้ว่าจะมีฉากเนี้ยตอนแรกคิดคิดไหมว่ามันจะเป็นขนาดนี้
อ่าโอเค
ไม่ได้คิดว่ามันจะมาใน way ที่แบบเป็นความรักมากมากขนาดเนี้ยแต่พอมาเล่นจริงๆพอผ่านเรื่องราวพออ่านบทพออะไรจริงๆกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่การจูบมันคือ
เออ
reaction คือแบบความรู้สึกทั้งหมดของตัวละครสองตัวที่มาบอกกัน
เออ นันนนท์น่ะนันนนท์รู้สึกไง
ตอนอ่านบทตอนแรกอะรู้สึกขนลุกหมายถึงว่าขนลุกใน way ที่แบบเชี่ยแม่งด้วยความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันคือจูบที่ดีอะ
เออ
ตั้งแต่ตอนอ่านบทอะแล้วพอมาเล่นจริงอะรู้สึกดีอะคือมีมีครั้งหนึ่งเล่นเล่นอยู่เงี้ยเดินเดินออกไปแล้วน้ำตาแตกอะ
หรอ เหยียบเท้าหรอหรือไงเออเอาหรอ
เออเหยียบแก้วที่โอ้อะไรวะ
อ๋อเหยียบแก้วเอาดาดฟ้างามันเอา
ลมน่าจะแรงบนดาดฟ้า
ไม่ไม่มันรู้สึกว่ามันแบบมันรู้สึกเศร้าอะอ่ะถ้าสมมติแบบเปรียบเปรียบเทียบกับตอนเล่นเทิร์นเทิร์นเอ็กอะไรอย่างเงี้ย feel จูบตอนนั้นมันคือคนละแบบอันนั้นมันจูบด้วยรักแต่มันด้วยรักอีกแบบนึงมันเลย
อะไรไงคำคำถามจากทางบ้าน
อยากอยากอยากรู้อยากรู้ว่าปากปากเปื่อยป่ะ
เออ ไม่ปะเขาไม่กี่คัดนะ
แต่มันจูบนานนะครั้งหนึ่งอะจูบเป็นนาทีเลยนะ
ใช่จูบนาน เออ
ชีวิตนี้กูจะมีไหมวะ
เราต้องหายหายใจลดหายใจลดกันอย่างนั้นแหละ
อืม
จริงป่ะ
จริงจูบที่ตัดมามันสั้นกว่าที่เราเล่นกว่าอีก
สั้นใช่สั้นกว่าเยอะเลย
ต่อต่อให้เป็นในเวอร์ชันเต็มอะก็สั้นกว่าตอนที่ถ่ายจริงอีก
แต่ฉันอะชอบซีนก่อนจูบมากกว่าซีนที่ตีกันอยู่ข้างล่าง
อ่
อ่
อ่า
า
า
เป็นซีนอารมณ์
ซีนนั้นคือ โอ๊ยเวอร์มากเธอมันคือแบบ
เรียกดิเรียกดิ
มานี่ดิ
เหมือนเรียกหมากันเรียกทำไมอ่ะ
เฮ้ย
มันจะมีอะไรอย่างนี้อีกบ้างใน อี พี ต่อๆไป
อาจจะมีอะไรที่ special กว่านี้ก็ได้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวเราให้ดูดวงดีกว่า
อะไรนะ
ดูดวงว่ามันเป็นยังไง
ตั้งแต่เมื่อกี้นั่งคุยมาเนี่ยสายตาพี่เจนนี่ผมมองสายตาพี่เจนนี่ทุกรอบเวลาแอดเออ dead air เข้ายังไงวะเข้ายังไงวะไปไหนต่อ
ไม่คือมึงเข้าใจปะเป็น อี พี ที่ไม่ได้มีเหี้ยอะไรให้กูเลยคืออยากรู้เรื่องเรื่องราวในซีรีส์อีกแต่นักแสดงมาไม่ถาม
อยากรู้เรื่องเขา เออ ไม่ถาม
เราจะถามคนอื่นให้คนอื่นมาบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
จะยอม
ด้วยการดูดวงดูดวงดูดวง
ดู
มันเลิศ
ได้ครับ
มันเลิศในเมื่อ
ไหม
spoil ไม่ได้กูมีวิธี
มี
เอ
ในการรู้ของกูเอง
วิธี
อ
อ่า
โอเค
ได้เหรอ
ได้
ได้
หล่อนอาสรุปเป็นแค่เพื่อนกันหรือเปล่า
แค่เพื่อนมั้ง
อ่ะเห็นปะมันก็มีมังอ่ะ
มั้งอีกแล้วเออ
แม่เราเรียกคนมาช่วยดูมา
เออเออเออมาดูเลยอ่ะขอเสียงปรบมือให้แม่ตอกแตกค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
ตอกแตกสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเรียนเชิญครับ
ผิดค่ะผิดค่ะ
อ้าวเหรอ เรานั่งฝั่งนี้เหรอคะ
อุ้ย
เออ
เราเป็นหมอดูหรือเราเป็นอะไรเนี่ย
เออ เออแม่
ก็มารายการพวกมึงอ่ะกูต้องอย่างนี้แหละได้มาเจอกันสักทีในรายการนี้
เออ เออเรียกแม่มาเพราะว่าหนูอยากรู้ spoil เกี่ยวกับแค่เพื่อนครับเพื่อนว่าแบบเออเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าตอนเนี้ย
เออ
หนูชวนโอมณนนท์มาแล้วโอมณนนท์ก็แบบเหมือน
ไม่พูด
ไม่บอก
พูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่าพี่ถาเซ็นสัญญามาว่าพูดได้แค่นี้นะ
โอเค
อืมหนูก็เลยกลายว่าเออหนูอยากหนูอยากจะถามแต่หนูไม่อยากเป็นคนโดนฟ้องไม่อยากเป็นคนโดนฟ้องไม่อยากเป็นคนโดนฟ้อง
ใช้ เรียกเรียกกูเป็นแม่จริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
แต่เราก็จะดู
เรา อ่าเราเล่นอ่ะวันนี้แม่ต้องแตกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้แม่ต้องแตกดูแม่เรียกว่าดูดวงไหมหรือว่า
ก็ดูดวงก็ดูดวงเปิดดวงทั้งคู่
อ่าเรื่องราวต่างๆของโอมณ
เออ
อมนะโนนหรือว่าจะเอาพันละปาน
นนท์ ทั้งโอมณนนท์แล้วก็ทั้งพันและปานเลย
เอาพันละปานก่อน
อ่ะเริ่มที่พันกับปานก่อน
เอออยากรู้ว่าตอนจบ
เออ อ่าอยากรู้ว่าตอนจบคืออะไร
เออ
ขอปากกาค่ะ
อะไรเป็นหมอดูจริงไหม
อ่ะอีฝน
เป็นหมอดูไม่พกปากกาเองเลย
ไม่โฟกสิเพราะปกติดูดวงไม่ได้ดูไม่ได้ใช้กระดาษ เอ สี่ มานานแล้วใช้ iPad
แม่ลบชื่อไอจีตอกแตก เอ โฟ เป็นตอกแตกไทยแพดค่ะ อ่ะแม่ไงอ่ะแม่คุยกับน้องหน่อยน้องเริ่มงงแล้วว่าตอนนี้แม่จะทำไง
ขอขอดูตอนจบของเรื่องนี้กันว่าเขาได้กันหรือเปล่า happy ending ไหม
ได้กัน
ไม่ต้องดูเลยเหรอ
ไม่ต้องดูเลย
แม่ในขนาดนี้กูว่ากูก็ตอบได้
และมีภาคต่อด้วยไม่ได้มีแค่ภาคนี้
แป๊บนึงมีภาคต่อนี้คือพูดเองหรือว่าดูดวงแล้ว
นี่ดูจากโหงวเฮ้งแล้วว่ามีภาคต่อเราก็ดู
ภาคต่อที่แม่พูดถึงเนี่ยคือแค่เพื่อนครับเพื่อนสองหรือผลงานเรื่องที่สองของโอมและณนนท์
ภาคต่อเลยจากละครเรื่องนี้มีแน่นอน เข้าใจป่ะ
แป๊บนึงรู้อยู่แล้วเหรอ
ไม่รู้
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 จริงวะเนี่ย
จริง
ไม่รู้
ฮะ
ให้ทุกคนจำวันนี้ไว้เลยนะ
เอ่อบอกว่ามีภาคต่อแค่เพื่อนครับเพื่อน
เพื่อนครับเพื่อนครับเนี่ยคือเป็นเรื่องนี้คือต่อแน่นอน
ไม่พอแม่ทักปุ๊บบริษัทต้องทำแล้ว <laughs> ต้องทำแล้ว
เออเพื่อให้เพื่อให้แม่ตอกแตกดูแม่น
ถือว่าบังคับ
อะ
แกมมี่ก็เลยเออทำดีกว่า
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยคือดูจากดวงแล้วคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่คิดเอาเองนะแต่ว่าในดวงอ่ะมันได้มีแน่นอนอันนี้แบบซีเรียสนะคะเป็นแบบภาคสองอ่ะภาคต่อจากเรื่องราวทั้งหมดก็จะมีภาคต่อนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนอกจากภาคต่อของเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีเรื่องอื่นๆไหมที่สองคนจะได้ก็มีอีก
ภาคสอง ก็คือหมายความว่าทั้งสองอย่างเลยคือแค่เพื่อนกับเพื่อนสองก็มีแล้วก็มีผลงานอื่นของคู่โอมณนนท์อีกด้วยเช่นกัน
ใช่ ใช่ก็อาจจะมีแบบหนังสั้นมีโฆษณาสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอีก
แป๊บนึงนะอ่าหนังสั้นหรือโฆษณาสั้นใช่ไหมแม่
ใช่ก็จะเป็นแบบอีกอันหนึ่งที่จะมาพ่วงกันกับสินค้ามีงานพรีเซนเตอร์เข้าคู่
เขามีโอกาสพัฒนาเป็นคู่จริงไหมแม่
อ่ะเดี๋ยวเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายให้แม่ค่ะลูกวันอะไรด้วยนะคะ
แม่เอาดีๆนะ คนเนี้ยเขาเชื่อสุดๆเลยนะ
นี่ไงเดี๋ยวจะดูให้เพราะ
เขาดูแม่ทุกวันเลยนะ
แน่นอน
หรอ
เออ
ดูกูทุกวันยังไงดวงกูลงทุกสิบห้าวันเออ
เออ นั่นแหละทุกสิบห้าวัน
ไม่ไม่ลงลงลงดูครั้งที่อัปเดต
อ่าเกินแล้วหนึ่ง
อ่า ไม่แล้วไม่ได้ดูดวงค่ะดูว่าแม่จะมาถืออะไรอีก
เดี๋ยวก็นำสินนั่นแหละ
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรสิบแปด
อุ้ยเห็นดวงอุ้มแล้วก็ มีโอกาสนะมีโอกาสนะ
โอ้
อะไรอะไรอ่ะ
เอางี้ตัวเลขโอมอ่ะ
มีโอกาสเป็นเนื้อคู่กัน
เฮ้ยไม่ใช่แบบบ้านเหรอไม่ใช่ไม่ใช่โอมนะนนนะโอมดอกแตก
แรงแรงคือ แต่ประเด็นอ่ะเอานี้คร่าวๆแฟนคลับอาจจะฟังอยู่ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยโอมเนี่ยเกิดวันพุธนนท์เกิดวันจันทร์เอาแค่วันวันนะจริงๆจะบอกก่อนนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยคนวันพุธเนี่ยจะคู่กับคนวันจันทร์คนวันจันทร์จะคู่กับคนวันพุธ
อุ้ย
และถ้าวันจันทร์กับวันพุธคบกันปุ๊บจะมีความเผ็ดร้อน ดังนั้นเนี่ยมีความถ้าพูดถึงเรื่องของความแซ่บแซ่บไม่แพ้กันไม่แพ้กันดังนั้นเนี่ยความเผ็ดร้อนอันนี้คือเรื่องจริงต้องบอกอย่างนี้เรื่องจริงและที่
เออ
ถึงว่าบนดาดฟ้า
สำคัญ
เออมันดูเผ็ด
มันแบบ
เออเผ็ดร้อนจริงแล้วที่สำคัญคือถ้าเวลามีความรักนะคะห่วงทั้งคู่แต่คือจะแบบมีมาดนิ่งและเป็นคนที่อ่อนไหวทางด้านอารมณ์ทั้งคู่นึกออกปะ อันนี้เอาเรื่องจริงนะไม่ได้แอบนะไม่ได้แอบแอนะเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรงความรักเองก็ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบบางทีเนี่ยนะคะลูกเวลาอยู่ใกล้กันเนี่ยมันก็จะ
เออ เออ
spark กันได้เพราะว่าวันพุธกับวันจันทร์อยู่ใกล้กันเนี่ยนะคะมันก็จะอารมณ์พาไปได้
อุ้ย
มีโอกาสพัฒนาวันเนี่ยว่าเกื้อกันแล้วนะคะบอกเลยว่าราศีเกิดก็หืม เข้าแล้วออกยาก หมายถึงว่าดวงเข้ากันแล้วออกยาก
อ๋อเหรอ
เออก็คือราศีมีนกับราศีธนูเนี่ยนะคะเวลาที่ได้คบกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะแบบว่าพัฒนาไปยาวๆ
หุย
โอ้ย
มีนกับธนูเหรอ
ลูกเขินมากลูกหันหน้ามาเขินละแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ดวงทั้งคู่นะคะมีเลขความดังต้องอย่างเงี้ยมีเลขความดังแต่ต้องบอกนะว่าดวงของโอมเนี่ยดังไหมดังแต่อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงต้องออกแรงนิดนึงแต่ต้องทำเอง
ออกแรงคือยังไงต่อยพุ่งกลับหรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรแบบเฮ้ยต้องลุยต้องพยายามต้องนู่นต้องนี่อะไรเงี้ย
เพิ่มบทกูเดี๋ยวนี้
ได้เหรอ
แต่ แต่นนเนี่ยแต่นนเนี่ยเหมือนเป็นคน fast track เป็นคนที่แบบอยู่ดีก็คือโดนจับมาอ่ะเล่นสิลูกอ่ะมามีโอกาสหยิบยื่นให้เราก็ได้อะไรมาง่ายๆได้ด้วยเหมือนกัน
ณนนท์ยังไงคะ พูดง่ายๆคือโอกาสเยอะกว่า
โอกาสเยอะแล้วก็เป็นเลขแบบคือจริงๆความดังมีทั้งคู่เพราะเนี้ยเห็นไหมคนที่จะเป็นดาราเป็นคนดังเนี่ยจะต้องมีเลขแปดไงของนันนนนี่ไง นี่อันนี้ก็ถอดมาตรงเลขแปดนี่ไงอันนี้ก็คือมีเลขนี้ เนี่ยนึกออกไหมมันก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงเลขเกี่ยวข้องกับดารงดาราอะไรเงี้ยมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ไม่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่คู่กันจะประสบความสำเร็จมาก
อุ้ยมีอะไรอีกไหมแม่หรือไม่งั้นหนูจะให้น้องเป็นคนถามแม่บ้าง
เออให้น้องถามดีกว่าเนาะ
อ่ะ
ผมจะเรียนจบแล้วปีเนี้ยเรียนจบแล้วงานจะเป็นประมาณไหนยังไงบ้าง
สักพักแม่ก็แค่บอกไม่จบนะลูก
เฮ้ย ยังไงก็ตามแต่ขอจบเถอะครับ
ไม่แต่เรื่องในเรื่องของความประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเรียนอ่ะมันจบอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยงานเนี่ยถ้าถามว่าจะเป็นประมาณไหนเนี่ยเท่าที่ดูก็คืองานยังเป็นคนในวงการบันเทิงอยู่ ถ้าโอมไม่ทำงานในวงการบันเทิงโอมจะต้องไปเกี่ยวข้องงานที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศการเดินทางการแบบที่มันต้องมีการเดินทางเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้ปากทำมาหากินอย่างเช่นพวกพ่อค้าแม่ค้า marketing พี อาร์ เจรจาอะไรเงี้ยการสื่อสารอะไรเงี้ย
อืม
ตามนิสัย
เดี๋ยวตามนิสัยคืออะไรอ่ะ
ตามที่ใส่
ไม่มันเป็นคนพูดเก่งไงมันเป็นคนแบบหว่านล้อมคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคนแบบ
อ่ะ อ่า
ตามสายคนวันพุธที่มีเสน่ห์แล้วคนวันจันทร์ก็จะต้องแพ้ราบคาบ
ไอ้
จริงๆคนวันจันทร์เอาแต่ใจตัวเองนะแต่เจอคนวันพุธต้องยอมนะ
จริงไหมล่ะจริงไหมล่ะ
จริงไม่คือผมอะเออเออเป็นคนเอาแต่ใจอะแต่ถ้าถ้าเป็นอะไรกับมันผมอยู่พระรามเก้าใช่ปะโอมอยู่อยู่วัชรพล
อ่า เออจะนัดกินข้าวกัน
แล้วคราวเนี้ยมันไกลกัน
อ่า
เวลาชวนกินข้าวผมบอกว่าเอ้ยมึงมาในเมืองไม่อยู่แถวนี้เออได้กูไปหามึงก็ได้
โอ้
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ย
แน่นอนมีอะไรอยากถาม
เออผมถามว่าถ้าสมมติว่าผมไม่ทำงานในวงการบันเทิงผมทำอะไร
เล่นหุ้นค่ะลูก
ทำอะไรดีหุ้นเหรอ
การค้าขายกันก็เหมือนกันแต่ก็ต้องมีเกี่ยวข้องต่างประเทศด้วยกันเหมือนกันคือเลขต่างประเทศอาจจะต้องมีเลขเจ็ดดังนั้นใครที่มีเลขบัตรประชาชนสามตัวอะไรที่มีเลขเจ็ดหรือเป็นคือหรือเกิดวันที่เจ็ด สิบหก สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบเจ็ดพวกเนี้ยมันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแล้วจะไปประสบความสำเร็จมากที่สุดดังนั้นเนี่ยคือถ้าถามว่าเลขแปดเนี่ยส่วนใหญ่นอกจากการเป็นคนในวงการบันเทิงเนี่ยคนดังเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเลขที่มันเกี่ยวข้องกับการลงทุน
อืม ค่ะ
พวกหุ้นพวกการตลาดพวกซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าณนนท์ไม่ทำงานในวงการบันเทิงนะก็ไปทางนั้นได้แต่เท่าที่แม่เห็นนะแม่ยังเห็นว่าหนูยังอยู่ในวงการบันเทิงต่อไป
ความรักงานเงินมีอะไรอีก
ก็ยังไม่มีอะไรนะที่ต้อง
จริงเหรอ
ครอบครัวได้ไหมครอบครัว
ครอบครัวได้ค่ะครอบครัวบ้านเลขที่เท่าไหร่คะลูกโอม
ค่ะแม่เออมัน
เผื่อเอาไปไว้ก็คือเลขบ้านเลขที่อันนี้เราเอามาคิดเห็นว่าเวลาที่เห็นปะคือมีเลขเนี้ยพอมันตกเลขเนี้ยปุ๊บมันจะ
แม่แต่ที่ที่ง่ายกว่านั้นคือคือมันต้องมีแบบเครื่องลงเครื่องรางอะไรให้แบบให้น้องเขาแบบพกว่าเผื่อแบบ
คือ เออ
ให้มันแบบช่วยเสริมในทุกๆเรื่องหรือว่าเรื่องไหนที่น้องต้องการไหมแม
เออ เออ่อันนี้คือขายของได้เลยเนาะขายของได้เลยเนาะ
ขายของได้เลยเนาะ
กูจะส่งมายาวไม่งั้นกูก็พูดอ่ะแม่ขายของแค่นี้ก็จบ
เออ อ่ะขายของเลยนะคะจริงๆเราต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้นะคะ
อืม
option เสริมดวงของเรามีเยอะมากแต่ว่าจะให้เราแบบพกพระองค์ใหญ่ๆก็ไม่ได้
ค่ะ
อีเจมพกแม่
จะให้เราเออเจมพกเหรอ
แบกแบกหลัง
ฉันพกฉันพกถุงพระค่ะแม่ค่ะ
จริงแม่ก็พกค่ะเอ
เออโอ้โหอีดอกพกด้วยค่ะแม่แล้วอีดอกแล้วปากพูดเลยเราจะมาพกพระก็ไม่ได้
อ
พกพระองค์ใหญ่ๆก็ไม่ได้
แต่โอ้โหตัวนี้เป็นพวงเลย
ไม่ไม่ได้บอกว่าเราจะพกพระองค์ใหญ่ๆทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีแบบพอประมาณนึงแล้วก็ไปทำบุญยุคโควิดอะไรมันก็จะยากดังนั้นแม่จะมี
อ่า
option เสริมดวงมาให้ทุกคนนะคะนั่นก็คือ Horo Wall ค่ะเป็น wallpaper เสริมดวงค่ะปรบมือ นะคะขอโชว์นิดนึงนะคะ
กล้องอ่าโอเคค่ะกล้องห้วยไร่อันนู้นแม่
นี่เห็นไหมเห็นไหมของแม่นะคะเน้น
แม่
เรื่องเงิน
อ่ะแต่ของหนูเล่าของหนูก่อนคือหนูใช้เรื่องเสน่ห์พอพอมันเป็นเรื่องเสน่ห์อย่างเงี้ยอ๋อมันมันจะไม่เห็นเป็นรูปธรรมหรอกเออว่าชัดเจนไหมแต่เรารู้สึกว่าเออคนก็แบบเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยอ่าไหนแม่ของแม่เป็นไงโฮโลวอลมันยังไงแม่
ยังไงมายังไง ที่เป็นหมวด Horo Wall นะคะก็คือเป็น option ที่สำหรับทุกคนในยุคนี้สามารถเสริมดวงได้แค่คุณโหลดวอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ
อุ้ยแม่ให้ให้ดูปะ
มันบอกได้เลยว่าคุณต้องการเรื่องอะไรเงินแบบไหนเงินแบบไหนที่ต้องการเงินรวดเร็วเงินจากการทำงานเงินขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยบอกได้หมดเลยแล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองทำงานอะไรแล้วก็เพศเนี่ยระบุได้หมดเลยนะว่าเป็นเพศหญิงค่ะเป็นหญิงรักหญิงหญิงเลสเบี้ยนอะไรอย่างเงี้ยเราระบุไปเลยเป็นชายรักชายเป็นอะไรแบบเนี้ย
อืม
ระบุไปได้เลยนะคะอุ้ยแล้วสองคนอยากได้เรื่องอะไรคะลูก
ก็อยากจะเป็นเรื่องงาน อยากเรื่องงาน
เรื่องงานเหรอแล้วมียางมียางมียางส่งเสริมนะเราต้องโหลดนะเราต้องโหลดนะ
เรื่อง เรื่อง
ลูกเราโหลดแล้วว่า
จริงเหรอ
ไปไปตอนกูโชว์ตอนกูทักไปไม่ได้ก็กูไลน์ไปไม่ดีใจขนาดนี้เลยค่ะ
เออ แม่
ไม่แม่ถามเขา
และเขาซื้อเองด้วยจ้า
นั่นแหละเจนนี่ก็ซื้อเองเอาจริงๆว่าเจนนี่ซื้อเองเราก็โหลดสองอัน
เมื่อ เมื่อแล้วคือกูซื้อเองแล้วคือแบบทักไปแล้วก็ตกใจกูซื้อเองลูกทำไมซื้อเองนี่กูแบบอ่ะมึงคือเรื่องเรื่องบุญอ่ะฉันไม่ค่อยสนใจฉันอยากอยากเป็นเงินของฉันเองอ่ะ
เออใช่ตอน ไม่ เพราะว่าอันโอมถามว่ามีอันเดียวเหรอใช่เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นอะสั่งไปใช่ไหมแล้วพอมาอีกอาทิตย์หนึ่งอะให้เลือกสองเรื่อง
เออใช่
และยังไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้ทำ
ตอนเออใช่ตอนอันแรกสั่งอ่ะฉันสั่งเรื่องเสน่ห์ก่อนแล้วอยู่ๆก็ส่งโฆษณาว่าสามารถเออ
ใช่ ทำได้สองอัน
เออ
ใช่
อ่ะพูดถึงโคโรวออย่างที่แม่บอกฉันรู้ฉันเป็นคนกดซื้อเองอ่ะมันจะมีให้กดเลือก
เออ
option เพิ่มแล้วก็พันราคาเพิ่มไปอีกนิดหน่อยราคาเริ่มต้นคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซึ่งพอฉันกด option เพิ่มอ่ะรวมทั้งหมดมันสองร้อยเก้าสิบสี่บาทถามว่าได้อะไรเพิ่มบ้างสำหรับฉันสายมูอ่ะฉันว่าควรนะควรติ๊กเพิ่มคือหนึ่งได้ฤกษ์ในการเปลี่ยนสองได้บทพูดในการไหว้อันที่สามคือก็จะได้
การไหว้พระ
การไหว้ว่าเราต้องไปไหว้อะไร
นะคะถูกมากถูกมากจริงๆนะคะโหลดแล้วก็จะคุกคิกกันแบบคนสองคน
อืม
อ๋อ
ข้างๆในโลก
เออเขาอยู่ในโลกของเขาอ่ะ
เออ
ของเขาฉันมาถ่ายรายการกับเจนนี่ก็คือ
เออ
เหมือนพวกฉันเป็นอากาศเหมือนพวกฉันเป็นอากาศ
เหมือนพวกฉันเป็นอากาศ
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะมันก็จะมีเพิ่ม option ขึ้นไปอีกดังนั้นรอดูนะคะตัวแม่ของสายมูตัวจริงของเรื่องของการมูพลาดไม่ได้เลยกับโฮโรวอลบอกเลยว่าหมอดูของพวกเราเต็มที่กับทุกๆโปรเจกต์อืม
อ่ะโอเค
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ดีเหมือนกันทำให้จิตใจเรากระชุ่มกระชวยไม่มีผัวก็ happy ได้
เออ
เออ
เพราะเรามี มีผัดปานไว้ให้ดู อี พี เจ็ดเพิ่งจบไปเมื่อวาน
ครับผม
อืม
ให้ฝากหน่อยเร็วเหลืออีกแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็ภาคสอง
โอเค เออใช่ถูกต้อง มีแน่นอน
อ่าฝากหน่อยเร็วมันยังไงจ๊ะ
ฝากด้วยนะครับที่เหลือนะครับก็
อีกห้า อี พี
ครับก็
อืม
ก็คืออาทิตย์หน้าก็คือ
ฝากด้วย
อี พี แปด เมื่อวานดู อีพี
อืม
เจ็ด กันไปแล้วก็ครับผมเราไปลุ้นกันต่อ อี พี แปด ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป มันอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือน อี พี เจ็ด ก็ได้นะ
มัน
โอ้ย
มันมันจะมีถือมือที่สามสี่อะไรแบบ
อืม
ห้า หก เจ็ด ให้หมดเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ต้องไปรอดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
รอดูผมว่าอ่ะมือที่สามธรรมดาเรื่องธรรมดา
อุ้ยไม่ธรรมดาไปเลยเหรอ
ใครจีบใครก่อน
อ้าวต้องไป